The Moon Witchery สวัสดีนะคะ คลิปคลิปนี้ก็เป็น random นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้หัวข้อที่หมอได้จากไพ่นะคะ อืม ไพ่อยากให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่อาจจะนิ่งเงียบไปแล้วก็เหมือนรอคอยที่จะสร้างความมั่นคงให้แก่ให้แก่กันนะคะ อืม อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ อืม นี่ก็คือหัวข้อประมาณนี้ <laughs> นะคะ ที่หมอแปลจากหน้าไพ่ได้ เดี๋ยวมาดูซิว่าลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องคนในคลิปนี้หรือพลังงานคนที่เข้ามาดูตรงกับคลิปคลิปนี้นะคะ ห้าใบเนาะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เออมังกรนะคะ ธนูนะ กุมนะคะ พฤษภ แล้วก็มีน เดี๋ยวดูอีกสำรับหนึ่งเนาะ ตัวเลขเดือนราศีนะคะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องคุณหรือเขา ห้าใบนะคะ กุมนะคะ มีเหมือนกันเนาะ กุม เลขสิบเอ็ดนะคะ เอ่อ เดือนพฤศจิกายนได้ เลขสี่เดือนเมษายนได้ วันพุธ วันพฤหัส เลขสี่เมษายน เลขห้าพฤษภาคมได้นะคะ มีเหมือนกัน เลขหกมิถุนายนนะคะ แล้วก็เลขสามมีนาคม วันอังคารได้นะคะ โอเค นี่ก็คือคำใบ้เบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าจะมีซ้ำมีตรงอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูคำใบ้สิ ความสัมพันธ์นิ่งเงียบนะคะ รอคอยที่จะสร้างความมั่นคงให้แก่กันเนาะ ขอดูสามใบนะคะ คำใบ้หรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนที่มีพลังงานตรงกับคลิปคลิปนี้นะคะ สักสามใบ No นะคะ ปฏิเสธใบแรกเลยว่ามันยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ Yes <laughs> No กับ Yes luck is on your side นะคะ คือความโชคดีอยู่ข้างคุณแล้วนะคะ Pretend ก็คือ ก็คือรอคอยความ เอ่อ รอคอยวันเวลานะคะ ซึ่งมันตรงกับหัวข้อเหมือนกันนิ่งและรอคอยนะคะ Pretend ก็คือการรอคอยก่อนนะคะ just few more months ก็คือรอไปก่อนนะคะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ สิ่งดีๆนะคะกำลังจะเข้ามาหาสำหรับคนที่รอได้นะคะ นี่ก็คือคำใบ้ yes ก็คือนั่นแหละโชค ความโชคดีนะคะ สิ่งดีๆเข้าข้างคุณแล้วประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือคำใบ้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาก็เป็นไปได้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าเรื่องราวที่ไพ่จะเล่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่จะเล่าอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบรอคอย ความมั่นคงนะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วย ไพ่จะเล่าเรื่องอะไร ได้ไพ่ The Sun ใบแรกเลย เหมือนจะเป็นรางที่ดี ลางสังหรณ์ที่ดี The Empress นะคะ ต้องมีใครสักคนที่นี่แน่เลยตั้งครรภ์อยู่อะมีน้อง นะคะ หรือว่ามีลูกอยู่แล้ว หมอ รู้สึกได้ เพราะว่าไพ่สองใบเนี้ยดูสิ สองใบแรกอะมันเป็น The Sun The Sun ก็มีความเป็นเด็ก เป็นลูก เป็นหลาน เป็นเด็ก เป็นอะไรได้นะคะ ความสุข สิ่งที่เพิ่งกำเนิดขึ้น ถือกำเนิดขึ้นได้ แล้วก็ The Empress ในรูปนี้ก็คือ เป็นคนที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ อืม มีความเป็นแม่ด้วยนะคะ หมอรู้สึกถึงพลังงานนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ หกไม้นะ สี่ดาบนะคะ นิ่งเงียบจริงนะคะ แล้วก็เออ The Chariot นะคะ ใต้สำรับเป็นสี่ถ้วย The Chariot คือ หนึ่งไม้นะคะ อืม สี่ดาบคือ Wheel of Fortune Wheel of Fortune คือ เด็กถือไม้ สี่ถ้วยคือ อัศวินถ้วย ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบรอคอยความมั่นคง อย่างที่บอกนะคะ หมอรู้สึกว่าคุณเนี่ย อาจจะเป็นมีความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าอยู่คนเดียวบ่อยๆ คนรักอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ แต่ก็มีความสุขดีในการมีลูก หรือว่ามีครอบครัว หรือว่ามีความสุขได้ด้วยตัวเอง ถ้าไม่ได้ตั้งครรภ์อะไรก็มีความเป็นแม่นะคะ เป็นผู้หญิงที่ใจดี ดูดี มีความเป็นแม่ เอ่อ ดูแลเอาใจใส่ คนรอบข้างดีนะคะ อืม แล้วก็มีความสุขดีนะคะ ชีวิตก็เป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จ อาจจะอยู่กับตัวเองเยอะ อยู่คนเดียวบ่อย อยู่นิ่งๆ แต่ความนิ่งอาจจะมีความเครียด เอ่อ มีความคิดมากอะไรบางอย่าง ไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะคะ มีความคิดมากอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง ว่าจะดำเนินไปในทิศทางไหน จะเอายังไง เอาไงดีกับชีวิตต่อไปนะคะ อาจจะมีเรื่องของระยะทางการเดินทางเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ หรือ มีเกณฑ์ที่คนทางไกล หรือว่าเป็นคนของคุณนะคะ คู่ของคุณเขาอาจจะกำลังเดินทางกลับมาเพื่อเริ่มต้นกับคุณใหม่ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นคนที่ทำงานในข้าราชการเครื่องแบบ คนต่างชาติ คนทางไกลได้ นะคะ จะมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่หนึ่งไม้นะคะ แต่ที่หมอเห็นนะมันมีความนิ่งอยู่กับตัวเองคนเดียวค่อนข้างเยอะ แล้วก็รู้สึกเออไม่ค่อยสนใจอะไร รู้สึกเบื่ออะไรเงี้ย เบื่ออาจจะเบื่อคนที่ มีใครสักคนนึงอาจจะเจ้าชู้หรือเปล่า มีเสน่ห์ เบื่อสิ่งสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย คนอาจจะเข้าหาเยอะนะคะ หรือว่าเบื่อแบบไม่ค่อยสนใจคนที่เข้ามาหา อาจจะมีคนเข้าหาคุณแต่คุณไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูอีกซิว่าไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรต่อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่นิ่ง แล้วก็รอคอยอยู่ห่างไกลกัน รอคอยความมั่นคงนะคะ สิบไม้นะคะ ดูต้องแบกต้องหามเหนื่อยเหลือเกิน หกถ้วยนะคะ ราชินีถ้วย มี มีลูกแล้วอ่ะหมอ หมอรู้สึกได้ว่ามีลูกนะคะ ราชินีถ้วยแล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ เอ่อ สิบถ้วย เออ ถ้าเปิดออกมาแล้วก็เปิดออกมาเลยเนาะ The Lover นะคะ เอาไว้ตรงนั้นก่อน ขออ่านตรงนี้ก่อน เออ หมอรู้สึกว่ามันมีความเหนื่อยที่ต้องแบกต้องหามอาจจะทำงานเยอะแล้วรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินกับสิ่งหรือภาระที่ต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ก็พยายามอดทนไปต่อด้วย เออ หมอรู้สึกมีหกถ้วยตรงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่า คืออาจจะพยายามไปต่อกับคนคนนี้ก็ได้นะคะ คนเก่าๆนะ เขาอาจจะกลับมาพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งคนเก่าๆคนนี้หมอไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับคนทางไกลไหมนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องเขาอาจคนทางไกลคนนี้ The Chariot คนทางไกลคนนี้เขาอาจจะกลับมาหาคุณมาพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนานนิ่งกันไปนานนะคะ เออยังมีความรักความรู้สึกดีอยู่ คุณน่าจะมีลูกอะหมอ คือถ้าหยิบไพ่สำรับนี้มาทำนายอันเนี้ยหมอคิดว่าก็น่าจะมีน้องมีลูกหรือว่ามีกำลังตั้งครรภ์หรือว่ามีลูกอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันมีความรู้สึกชอบความรู้สึกดีอยู่ในนี้อยู่ใครสักคนหนึ่งอาจจะอายุน้อยกว่านะคะ อืม มีความสนใจมีความแบบความชอบความเสน่หาอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกแบบเป็นครอบครัวกันอยู่คุณกับเขาน่าจะเคยเป็นครอบครัวกันอย่างนั้นนะเคยอยู่ด้วยกันมีความสุขด้วยกันนะคะอืม แต่ตอนนี้ได้ The Lover มานะคะ สามเหรียญ สองถ้วย ห้าดาบนะคะ The Emperor ขอเปิดสิบใบไปเลย เก้าดาบ เจ็ดถ้วย สองดาบ เก้าถ้วย Justice The Lover คือ แปดถ้วยคือ Hangman นะคะ สามเหรียญคือ สามเหรียญคือสามถ้วย อืม สามถ้วยคือ หกดาบ หกดาบคือ แปดเหรียญ เจ็ดถ้วยคือ The Hermit เห็นไหม Justice คืออะไร เดี๋ยวขอใบต่อหนึ่งดาบ คือหมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีหลายคนอยู่นะคะ คนเก่าคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาแต่ว่าหมอรู้สึกว่ามัน มันมี มันมีความรู้สึกว่าเขา ไม่ได้กลับมาแบบคนเดียวอะค่ะ หมายถึงว่าเขามีความสัมพันธ์อื่นอยู่ด้วยนะคะ เขาอาจจะเพิ่งหันหลังให้กับความสัมพันธ์นั้น หรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาถึงกลับมาคุยกับคุณ อืม นะคะ เขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้ว ใน ในความสัมพันธ์เนี้ย ในคลิปเนี้ยต้องมีบุคคลหลายบุคคลอาจจะเป็นรักสามเศร้าได้ รักซ้อนได้นะคะ เหมือนเขานิ่งกับคนคนนั้น แล้วก็กลับมาหาคุณ พลังงานจะสลับกันได้เหมือนกันนะคะ อืม หันหลัง มันมีการหันหลังให้ใครสักคนหนึ่งแน่นอนนะคะ เขาถึงกลับมาหาคุณ เหมือนเขามีการวางแผนพูดที่จะพูดคุยอะไรกับคุณนะคะ เข้าหาคุณ นะคะ เหมือนเคยหันหลังให้กันไปแล้ว แต่ก็อยากที่จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันได้ไปต่อ แล้วก็มั่นคง เออ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ถามว่าเขายังรักคุณไหม ใช่นะคะ รักอยู่ แล้วคุณก็น่าจะยังรักเขาอยู่ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรมากมายที่ทะเลาะกันเอาชนะกัน หรือว่า มีอีโก้ใส่กันค่อนข้างมากนะคะ ทะเลาะกันมีอีโก้ใส่กัน The Emperor แต่ก็ยังมั่นคงอยู่ แต่อาจจะ อีโก้เยอะค่ะ ทำให้เครียดคิดมาก นะคะ แบบในความสัมพันธ์ แล้วก็ด้วยความที่มีตัวเลือกเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้คิดมากเครียด คิดคิดเยอะ บางทีก็แบบหายเงียบไปเลย นิ่งไปเลยเพื่อไปคิด แล้วก็เพราะว่าบางทีอาจจะรู้สึกสับสนลังเลด้วย แล้วก็ เออ ยังไม่อยากตัดสินใจอะไรตอนเนี้ย อืม ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ คนเข้าหาเยอะนะคะ บางทีก็แบบเอออยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะมีตัวเลือกมีช้อยอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีณตอนเนี้ยพลังงานนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ เออ ณ ตอนนี้อาจจะถึงเวลาที่ต้องคิดชั่งใจพิจารณาตัดสินใจแล้วว่าจะเอาไงดีนะคะ ต้องเลือกต้องตัดสินใจแล้ว ต้องเคลียร์ให้มันชัดเจนนะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ราชินีไม้นะคะ ราชินีดาบ ไฮโลแฟนนะคะ ห้าไม้ สามไม้ เจ็ดเหรียญ อัศวินไม้ ราชาดาบ Judgment แปดไม้ คือหมอมองแล้วเนี่ยมีหลายคนจริง คือคนนึงก็ดูมี passion อีกคนนึงก็ต้องเด็ดขาด อืม แต่ก็เหมือนจะตัดสินใจทำให้มันถูกต้องอะค่ะ ให้มันชัดเจนแล้วก็ถูกต้อง มันอาจจะมีเรื่อง ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วยนะ ทำให้มีความขัดแย้ง เอาชนะอะไรกันทะเลาะกัน นะคะ อืม มีการวางแผนรอคอยที่จะยังรักษาความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ วางแผนที่จะยังแบบยังยังรักษาความสัมพันธ์ไว้อยู่อะค่ะ ยังอยากไปต่อนะคะ จากที่มีอีโก้ก็อาจจะลดอีโก้ลง เราต้องตัดสินใจแล้ว มันถึงเวลาที่ต้องแบบเลือก แล้วก็ ทำให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยคุณต้องการที่จะจริงจังหรือว่าเลือกคนคนนี้ นะคะ แปดไม้ หมอขอ ห้าใบสุดท้าย The Tower นะคะ สาม เป็นห้าใบที่แย่มาก <laughs> สามดาบแล้วก็ราชาเหรียญ เอ่อ เด็กถือเหรียญ เอ้ย เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วย The Tower คืออะไร แปดดาบ สามดาบคือ สี่เหรียญ หมอรู้สึกว่ามันจะมีการจบพัง อะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าจะต้องเลือกใครสักคนเหมือนที่หมอบอกนะคะ ปิดกั้นไปเลยหรือว่าบล็อกนะคะ หรือว่า สิ่งสิ่งนี้ที่คุณพังจบลงไป มันก็ทำให้คุณทุกข์ใจแล้วอึดอัดมากพอสมควร เพราะมันเป็นรักซ้อน รักสามเศร้านะคะ สามดาบ ถามว่ายังห่วงความสัมพันธ์ที่จบพังไปไหม ห่วงอยู่ ยังกอดเก็บยังรู้สึกอยู่นะคะ แต่คุณอาจจะต้องเลือก มันต้องตัดสินใจเลือกแล้วเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ อืม เหมือนคุณจะเลือกสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นคงและจริงจังที่สุดอะค่ะ นะ นี่ก็คือ เรื่องราวในคลิปคลิปนี้เหนื่อยนะ ดราม่าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร คนที่ตรงกับพลังงานคลิปคลิปนี้นะคะ สามใบเนาะ เออ someone from your past is returning in your life เห็นไหม คนเก่าๆ จะกลับมาหาคุณนะคะ engagement แล้วก็จะเข้ามาจริงจัง up level หรือว่ามีการมั่นหมายแต่งงานหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ clearly decide what you want คุณต้องให้ชัดเจนนะคะ ว่าคุณอะ ต้องการอะไรกันแน่ คุณต้องให้แบบเหมือนบอกเขาให้ชัดเจนนะคะ ว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร ต้องทำให้มันชัดเจน ขออีกสามใบให้กับคนที่เป็นพลังงานตรงกับคลิปคลิปนี้เนาะ A year from now นะคะ หนึ่งปีต่อจากนี้ได้ ภายในหนึ่งปีต่อจากนี้นะคะ In the near future อีก ก็คือเนี่ย เร็วๆนี้นะคะ In the near future เร็วๆนี้แหละ ในอนาคตนะคะ เอ่อ ความมั่นคง มั่นคงนะคะ ความอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย กำลังจะเข้ามานะคะ อืม อาจจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าลัคนาราศีอะไรที่ มีพลังงานตรงกับคลิปคลิปนี้ ห้าใบนะคะ อาจจะตรงกับ ตอนเปิดคลิปหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันกุมนะคะ มีหรือเปล่า มังกรนะคะ มิถุนนะคะ พิจิกนะคะ แล้วก็มิถุนอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูตัวเลขวันเดือน อะไรเงี้ยนะคะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องคุณหรือเขา ห้าใบ มีนนะคะ ราศีมีนเลขสิบสองเดือนธันวาได้ เลขสามเดือนมีนาคมได้ ราศีตุลนะคะ เลขเจ็ดเดือนกรกฎาคมได้ ราศีพิจิก เลขแปดเดือนสิงหาคมได้ เลขสี่นะคะ เดือนเมษายนได้นะคะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องคุณหรือเขานะคะ คลิปคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ เล่าเรื่องของคุณให้หมอฟังนะคะ หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีความรู้สึกท้อแท้แล้วก็ผิดหวังนะคะ เล่าให้หมอฟังได้นะคะ เออ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็หมอมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้หมอสามารถกดได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ